ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการสั่งจิต ให้ได้มีรายได้นะคะ ตามที่คุณต้องการนะคะ ปัจจุบันนี้ครูเรียนกับครูลุงครูลุงสอนในเรื่องของการสั่งจิต ให้มียอดธุรกิจ100 ล้านนะ แล้วก็มีเงินเก็บเป็น100 ล้านค่ะ แล้วทีนี้ครูก็ไม่ได้ตั้งเป้าถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ครูตั้งแค่หลักล้านเท่านั้นเองค่ะ แล้วให้รู้ครูมีแค่เงินเก็บ 2,888นะ2,888เนี่ย เพื่อให้ครูเนี่ยไปสู่100 ล้านให้ได้นะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณณปัจจุบันเนี่ย คุณมีตังเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ใครที่มาเห็นคลิปนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ อธิษฐานจิต ในสิ่งที่คุณต้องการ การเรียนไลฟ์โค้ชเนี่ยนะหรือการเรียนกฎแรงดูดกฎจักรวาลทำไมคนเหล่านั้นอ่ะ ถึงสามารถดึงดูดเงิน บางคนอาจจะคิดว่าเขาหลอก คนอื่นจน ได้ตังค์เป็น10 ล้านเป็น100 ล้าน40 ล้าน แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ถ้าคุณมองไปในแง่ความดีที่เขาทำอ่ะ บางคนนะ อย่างครูลุงเนี่ย ไม่เคยมีประวัติที่แบบ คดโกงใครอะไรต่างๆนานา ไม่เคยโดนในเรื่องว่ามีข่าวอะไรที่ไม่ดีเนาะทุกคน เพราะอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าการทำความดีถ้าเราทำดีได้จริง ๆ อ่ะ มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแต่ถ้าเราเกิดเหตุการณ์นั้นล่ะ มันก็เป็นบททดสอบที่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบรนด์ไหนคุณอาจจะเคยไปดูข่าวลบๆเนาะณปัจจุบันเนี่ย ใครที่ดูข่าวลบๆเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์บ้างนะคะ ทำไมคนสำเร็จถึงบอกเราว่าอย่าไปดูข่าวลบๆเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ มันจะทำให้เราเนี่ย พลังงานตก มันทำให้เราเนี่ย คิดลบได้ อาจจะทำให้เราไม่กล้าคิดกล้าทำ ทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่บอกเลยว่าเราขอมีสัจจวาจานะว่า หากเราขายสบู่พิงค์เลดี้ได้ ตามเป้าหมายเงินที่เราขายได้เราจะเอาไปทำบุญ และณปัจจุบันนี้เราบอกเอาหลวงพ่อเหลือว่าหนูจะไปที่วัด ถ้าหนูขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้กำไรหลักแสน ขายสบู่พิงค์เลดี้ได้กำไร20,000กว่าบาทได้1,000ก้อนหนูจะไปที่วัด เพราะว่าครูใช้ คาถาของหลวงพ่อ อยู่ตลอด เราใช้จิตใต้สำนึกของหลวงพ่อเหลือค่ะทุกคน ท่องนะโมตัสสะ3จบแล้วก็พูดคำว่านะโมพุทธายะหน้าเหลือดีโมเหลือยิ่งพูดเหลือใช้เหลือล้นเหลือรวย แล้วครูต้องการเนี่ยค่ะ ความรู้ต่างๆเนี่ยในสมุดธรรมะเล่มเหล่านี้ ครูก็เคยขออโหสิกรรม ไปเล่มก่อนหน้านี้เนาะครูก็ขออโหสิกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปทำที่วัดเนาะ แล้ว ครูก็ไม่ได้ยึดติดอะไรหรอกครูจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ครูอยากจะทำความดีแล้ววันนี้ครูก็สวดคาถา ของหลวงพ่อโสธรแล้วค่ะ เพื่อ ให้เราเชื่อว่าคาถาของท่านจะทำให้เราดึงดูดเงินเป็นล้านๆได้แล้วก็มีเงินเก็บเป็นล้านๆได้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ครูคือตั้งเป้ายาวนำพาตัวเองถ้าสมมติว่าครูได้ขายการ์ด ถ้าครูสามารถมีเงินไปดึงดูดการ์ดของครูลุงมาแล้วครูจะตั้งเป้าต่อให้เป็นได้100 ล้านเนาะทุกคน มีเงินเก็บเป็น100 ล้านเพื่อให้ ชีวิตจิตวิญญาณของตัวครูและครอบครัวครู มี ร่ำรวยนั่นเองค่ะทุกคนค่ะแล้ว อันนี้คือความรู้อ่ะที่ มันหายาก เราอ่าน แล้วเอามาทำปฏิบัติตัวเรานั่นแหละได้บุญไม่ใช่ใครเลย สิ่งที่เราต้องปฏิบัติให้ได้คือนะหนึ่ง เราอ่ะ ต้องลดความโกรธความโลภความหลงความอยากให้ได้ สมมติว่าวันนี้ เรากำลังทำผิดศีลข้อไหนตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสุดท้ายโดยเฉพาะข้อ3ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่